ยายดูคนไข้หน่อยเป็นไร คนไข้เป็นไรครับ
ร้อนครับ
เหมือนตัวร้อนครับ เนี่ยจะดูตาเขาตาเจ็บครับเนี่ย สองข้างเลยมองไม่เห็นนะครับเนี่ย
ไม่ถ่ายเยอะสงสาร
เออไม่เห็น
นี่ไหม
นะครับ ไม่เห็นเลย เนี่ย อันนี้คือ เนี่ยเขาจะอ้อนยายเขาอย่างนี้ครับ วันนี้เหมือนจะมีไข้ไหม ตาอักเสบมีไข้
เฮ้ย
ตัวลุมๆนี่นี่ เอา <laughs> อีพ่อเอ้ย นี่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 คนนี้ นี่ คนนี้เลย ค่ะ กลัวยายไม่รัก กลัวยายกับตารักคนอื่นมากกว่า เวลาใครจะอ้อนอ่ะ พี่เดชต้องอ้อนก่อนเพื่อน อ้อนมากกว่าเพื่อน อันนี้เป็นสองคนนี้คือเป็นพ่อลูกกันนะครับ เนี่ยเป็นการผสมที่ผิดพลาดของผมเอง ไม่ได้ผสม มันรักผสมกันเองนะครับ
ตัวร้อนมียาแก้ไข บอกหมอไก่